ปัญหาของเส้นผมแม่นะคะที่มันเป็นหนักๆนะก่อนที่แม่จะมาใช้ไลโอตัวนี้นี่ก็คือผมแม่นี่มันจะงอกเร็วนะ แต่ละเดือนคือย้อมทุกเดือน ย้อมถ้าไม่ย้อมก็ไม่ได้เพราะว่าย้อมแป๊บก็งอกย้อมแป๊บก็งอกแล้วก็เวลาหวีเนี่ยผมมันก็ร่วงหลุดร่วงได้ง่ายนะคะผมแห้งเปราะบางผมไม่ค่อยแข็งแรงนะหลังจากที่แม่ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของไลโอเนี่ยซึ่งมีอยู่3ตัวนะคะทั้งแชมพูทั้งครีมนวดแล้วก็มี hair tonic ตัวนี้นะคะที่มาช่วยดูแลเส้นผมของแม่นะคะซึ่งเมื่อก่อนนั้นเนี่ยแม่เป็นหนักมากจนถึงขนาดเวลาออกไปข้างนอกนะคะแม่ต้องใส่วิกนะเพราะว่าผมมันบางแล้วก็ผมมันงอกเร็วมันอายคนนะคะพอมาใช้3ตัวนี้ก็รู้สึกว่าผมของแม่นี่ดูดีขึ้นนะคะผมก็งอกช้าลงนะคะสำหรับที่แม่ใช้นะคะที่แม่ใช้มามีแชมพูมีครีมนวดแล้วก็มี hair tonic ตัวนี้เนี่ยนะที่มันช่วยทำให้เส้นผมของแม่แข็งแรงนะคะตัวนี้หลังจากที่แม่สระผมเสร็จแล้วก็มีเช็ดให้แห้งหมาดๆคือเช็ดให้ผมหมาดๆนะคะแล้วก็ใช้ลงไปเลยนะคะเนี่ยใช้ เนี่ยฉีดลงไปที่เส้นผมนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผมของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะใครที่มีปัญหาแบบแม่นะคะไลโอเท่านั้นค่ะผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมของไลโอชอบมากๆเลยค่ะ